ผมเพิ่งจ่ายค่างวดคอนโดตอนสิ้นเดือนเป็นจำนวนเงิน 22,000 บาทบางคนก็บอกว่าจะเป็นหนี้ทำไมตั้ง
บาท
30 ปีทำไมไม่ไปเช่าอยู่แล้วเปลี่ยนที่อยู่ไปเรื่อยๆสบายตัวกว่าตั้งเยอะชีวิตจะได้ไม่ต้องมาติดแหงกกับการเป็นหนี้ถามว่าจริงไหมเนี่ยผมบอกได้เลยว่ามันก็จริงนะแต่มันจะจริงที่สุดเนี่ยก็ต่อเมื่อเรายังติดอยู่กับคำว่ายังไม่มั่นคงเรายังหารายได้ไม่มากพอเราอาจจะยังเป็นคนที่เพิ่งเรียนจบหรือกำลังค้นหาตัวเองอยู่ทำให้การลงทุนจะซื้ออะไรเป็นชิ้นเป็นอันสักอย่างอยู่ไกลตัวแล้วก็เป็นความเสี่ยงมากๆผมไม่เถียงเลยครับว่ามันเสี่ยงกับตัวเราจริงๆคิดดูดิว่าเราต้องหาเงินเดือนละ
ทำไม เยอะ เรายัง พอ หรือ ทำอยู่ มันอยู่เนี่ย ซึ่ง ครับ ลอง ว่าเรา
22,000 บาทไม่รวมค่าน้ำค่าไฟค่ากินค่าอยู่ค่าแบ่งปันอื่นอีก108,000 อย่าง
ไม่ ค่าไปเที่ยวและอื่น ไปอีก
30 ปีเดือนไหนไม่จ่ายของเราอาจจะถูกยึดพร้อมเงินผ่อนได้เลยทั้งหมดที่ผมพูดมาเนี่ยมาเตือนให้ทุกคนไม่ซื้อบ้านกันนะครับถ้าผมยังกลัวความเสี่ยงก็อาจจะติดอยู่กับลูปชีวิตเดิมๆมี
ถ้าเดือน บ้าน แต่ ไม่ได้ เพราะ ผม ไม่
passion ไม่มีอะไรผลักดันทำงานหนักเพื่อแลกเงินถึงอายุ
ทำ ไป
60 เราก็ค้นพบว่าการไม่เสี่ยงอะไรเลยคือความเสี่ยงที่สุดและทุกคนเชื่อไหมครับเมื่อผมได้ลองเสี่ยงทำในสิ่งที่คนอื่นไม่ทำจนชีวิตเริ่มมีอิสระมากขึ้นซื้อคอนโดเนี่ยกลับกลายเป็นแรงผลักดันทำให้ชีวิตก้าวหน้าทำให้มุมมองเรื่องหนี้เป็นพลังที่ดีที่ทำให้เราเติบโตขึ้นมีความสุขกับทุกวันที่ได้อยู่คอนโดใช้พื้นที่ภายในห้องของตัวเองอย่างคุ้มค่าผมได้สนุกกับการแต่งห้องในแบบที่ผมอยากให้มันเป็นผมได้ใช้ส่วนกลางสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆภายในคอนโดอย่างเต็มที่สุดท้ายนี้นะครับก็อยากจะบอกว่าการซื้อคอนโดหรือซื้อบ้านเนี่ยไม่ใช่เรื่องเล่นๆเราอาจจะเป็นหนี้ไปอีก
มัน ครับ ทำ การ ทำ ขึ้น กลาย ที่ ผม ได้ใช้ และ ได้ ที่ เพราะ
30 ปีแต่ก็อย่าลืมว่าเมื่อถึงจุดหนึ่งที่เรามั่นคงมากพอนะครับมันมีคำว่าโปะอยู่
ปี